เราเรียนรู้เรื่องการตื่นรู้จนมาถึงช่วงนี้นะคะ ก็ที่เราให้ manifest กันการสร้างนะคะ สร้างโลกความเป็นจริงของแต่ละคนนะคะ ว่าทำไม ทำไมถึงต้องช่วยกันสร้างไทม์ไลน์หรือว่าสร้างความเป็นจริงของแต่ละคนขึ้นมา ที่อยากจะอยู่ในโลกใหม่นะคะ เพราะว่าการทำงานของไทม์ไลน์จริงๆแล้วเนี่ย ของปัจเจกบุคคลนะคะ แต่ละคนน่ะมันมีการ เลือกไทม์ไลน์อยู่ อยู่ทุกขณะจิตในการใช้ชีวิตของปัจ ของปัจเจกบุคคลนะคะ มันมีการเลือกไทม์ไลน์ตลอดเวลาเลย และใครที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนของตัวเองนะคะ มันก็คือเป็นการตัดสินใจเลือกนะคะ ตัดสินใจเลือกไทม์ไลน์ที่เราจะใช้ชีวิต ในการที่เราจะเลือก วิถีหรือว่าหนทางชีวิตที่เราจะดำเนินไปนะคะ การเลือกไทม์ไลน์ในลักษณะเนี้ยมันเกิดขึ้นอยู่เสมอๆอยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ที่เราไม่รู้เรื่องการตื่นรู้นะคะ แล้วก็มีการปิดบังข้อมูลที่แท้จริงเยอะแยะมากมายที่เราถูกควบคุมอะไรก็แล้วแต่ เราก็เลยเลือกไทม์ไลน์กันแบบสเปะสปะมากๆนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยมีอำนาจนะคะ เรามี power มีพลังภายในที่เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของของตัวเราเนี่ยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ เหมือนกับว่าเราไม่รู้อะค่ะว่าเราสามารถสร้างได้ เราไม่คิดว่าเรามีพลังในการสร้างสรรค์ที่จะสร้างสร้างเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถดลบันดาลให้เราได้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเราก็เชื่อกันแบบผิดๆนะคะว่ามันอยู่นอกตัวเรา มันคือคนอื่น มันคือสถานที่อื่น เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นบุคคลอื่นที่ ผู้คนนับถือกันมากมายนะคะ เลื่อมใสศรัทธากันมากมาย ก็คือเป็นบุคคลอื่น เป็นสถานที่อื่น ซึ่งอยู่นอกตัวเรา เราก็จะไปเชื่อนะคะว่า ผู้อื่น หรือว่าสถานที่อื่นนะคะ สิ่งอื่นนะคะ มีอำนาจที่จะดลบันดาลให้ชีวิตเราเนี่ย เป็นไปตามที่เราไปไปขอค่ะ ไปขอไปบนบานศาลกล่าว อันนี้คือความเชื่อเก่าที่เราเคยถูกปลูกฝังมานะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตัวเราเองนี่แหละ ตัวเราเองนี่แหละ ที่เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์นั้นที่สามารถที่จะดลบันดาลหรือว่าสร้างชีวิตสร้างวิถีชีวิตโดยการตัดสินใจในการเลือกวิถีชีวิตเลือกไทม์ไลน์ในการดำรงอยู่ในแต่ละขณะจิตเลยนะคะ และการเลือกไทม์ไลน์นั้นอ่ะมันมีเทคนิคอยู่ นิดๆหน่อยๆแต่ถ้ารู้เทคนิคนี้แล้วนะคะ คือสามารถที่จะสร้างชีวิตได้อย่างใจต้องการเลยนะคะ ก่อนหน้านี้คือเราเลือกไทม์ไลน์โดยที่เราไม่รู้ว่า การสั่นสะเทือนของเราอะค่ะมันอยู่ต่ำมันอยู่สูงนะคะจากความคิดบวกความคิดลบพลังงานที่มีคลื่นพลังงานในด้านบวกหรือด้านลบ ในเวลาที่เราสบายใจหรือว่าในเวลาที่เราเป็นทุกข์อันเนี้ยเราสเปะสปะเราไม่รู้เทคนิคในการที่จะเลือกตัดสินใจไทม์ไลน์ต่างๆที่ให้มันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากณปัจจุบันขณะนะคะแล้วก็เลือกตัดสินใจ เลือกเส้นทาง เลือกอาชีพเลือกคือมันทุกขณะจิตในการเลือกเลยค่ะเลือกสมมติว่าเลือกกินข้าวเลือกจะไปทานข้าวจะทานร้านนี้หรือทานร้านนี้อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็คือเป็นเส้นไทม์ไลน์ทุกอย่างเลยอันนี้ระดับปัจเจกบุคคลนะคะ ที่เราจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องงานเรื่องคู่ครองเรื่อง เอ่อเลือกซื้อบ้านเรื่อง เลือกซื้อรถเรื่องเอ่อย้ายที่อยู่เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะที่เราจะต้องตัดสินใจเนี่ย เทคนิคของมันก็คือว่า เราเนี่ยจะต้อง สร้างสภาวะตัวเองอะค่ะให้อยู่ในสภาวะของความสบายใจ ใช้คำนี้จะง่ายสุดนะคะความสบายใจคือเราอยู่ในการสั่นสะเทือนที่สูงเรามีความสุขภายใน การสั่นสะเทือนสูงความสบายใจความโล่งใจอ่ะมันเป็น จิตสำนึกที่ ที่มันอยู่ในสภาวะที่สั่นสะเทือนความถี่สูง หากว่าเราตัดสินใจเลือกในสภาวะนี้นะคะเราจะสามารถเลือกไทม์ไลน์ที่มันจะมีการสั่นสะเทือนเดียวกันนะคะ เราก็จะเลือกเอ่อเลือกถูกต้องนะคะคมชัดในการตัดสินใจเลือกทางเดินของของแต่ละทางได้ แต่ถ้าหากว่าเราไปเลือกทางเลือกเอ่อการตัดสินใจที่ เราทุกข์ทรมานใจนะคะรู้สึกว่าโอ๊ยแบบไปต่อไม่ได้รู้สึกว่าสิ้นหวังเหลือเกินนะคะ หากว่าเราอยู่ในสภาวะนั้นแล้วเราดันไปตัดสินใจเลือก โดยเฉพาะสิ่งสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะเราจะ เราจะตัดสินใจในระดับความถี่เดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะไทม์ไลน์ของชีวิตเราอ่ะมันจะเดินไปในเส้นทางความถี่ที่มันสั่นสะเทือนเดียวกันคือเป็นการสั่นสะเทือนต่ำ นี่คือเทคนิคนะคะเทคนิคในการที่จะตัดสินใจเลือกไทม์ไลน์เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเส้นทางการตื่นรู้สายจิตวิญญาณนะคะที่เราสั่นสะเทือนสูงๆเนี่ยเราถึงจำเป็นจะต้องอยู่ในปัจจุบันขณะก็คือโฮพลังงานที่เชื่อมต่อ higher self นะคะเชื่อมต่อตัวตนที่สูงกว่าของเราอยู่ทุกขณะจิตที่เราสามารถที่จะดำรงอยู่ในสภาวะแบบสบายใจได้ เราจะได้ตัดสินใจเลือกทุกๆอย่างในการดำรงอยู่ของเราอะค่ะในเส้นไทม์ไลน์ที่มันสั่นสะเทือนสูง และเราก็จะสร้างสร้างเส้นไทม์ไลน์นั้นอะเป็นโลกความเป็นจริงที่มันปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานะคะว่า สิ่งแวดล้อมผู้คน สิ่งของ การงาน อะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกอะค่ะมันจะถูกต้องชัดเจน มันจะถูกที่ถูกทางถูกเวลาเสมอนะคะหากว่าเราคงสภาวะของของอ่าการสั่นสะเทือนสูงไว้ได้อยู่ตลอดเวลานี่คือว่าทำไมเราถึงต้องมีสติทำไมถึงเราต้องมีสมาธินะคะในเรื่องนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ การฝึกตัวเองให้อยู่ในการสั่นสะเทือนสูงๆแล้วก็เลือกไทม์ไลน์เลือกไทม์ไลน์การใช้ชีวิตของเราในในแต่ละขณะนี่คือเป็นระดับปัจเจกบุคคล และถ้าหากทุกๆคนเลยนะคะที่ตื่นรู้ที่รู้ข้อมูลนี้ทำแบบนี้ร่วมกันนะคะไทม์ไลน์รวมอะค่ะ collective collective นะคะก็คือส่วนรวมนะคะไทม์ไลน์ส่วนรวมของกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มจิตวิญญาณที่เป็นกลุ่มใหญ่นะคะ คิดไปในแนวทางเดียวกันคือสั่นสะเทือนสูงสั่นสะเทือนสูงมีความรักความเมตตาความเอื้อเฟื้อให้อภัยให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีแต่การสั่นสะเทือนที่สูงๆแล้วรวมเป็นมวลเป็นเป็นมวลพลังงานที่มันมากพอค่ะ นี่มันจะเป็นการสร้างไทม์ไลน์รวมที่ณตอนนี้ที่เราบอกว่าเข้าสู่ยุคทองใหม่การ ascension นะคะการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หรือว่าเข้าสู่มิติที่ห้าเนี่ยหากว่าทุกคนที่ตื่นรู้รู้ข้อมูลนี้แล้วช่วยกันสร้างปัจเจกบุคคลใช่ไหมคะช่วยกันสร้างเลือกไทม์ไลน์เนี่ยมันจะเป็นพลังงานมวลรวมสร้างไทม์ไลน์รวมที่มันเป็นลักษณะ ที่เราช่วยกันสร้างโลกยุคใหม่ขึ้นมาให้เป็นความเป็นจริงที่มันเป็น เป็นกลุ่มก้อนพลังงานที่ใหญ่มากพอค่ะ แล้วมันจะสร้างนะคะสร้างโลกใหม่ กระบวนการตรงนี้นะคะมันเป็นกระบวนการธรรมชาติของจักรวาลที่หากว่ากลุ่มพลังงานมันมัน collective กันนะคะมันมันรวมตัวกันเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่มากพอ อ่าให้เห็นชัดเจนเลยก็คือว่า คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยสั่นสะเทือนสู่มิติที่ห้าและคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือไม่ต้องการไม่ต้องการไปไหนนะคะไม่ต้องการพัฒนาไม่ต้องการอะไรคือต้องการที่จะอยู่ในการสั่นสะเทือนอ่ามิติที่สาม และพลังงานมวลรวมของมิติที่สามก็รวมกลุ่มกันนะคะหนาแน่นมากพอแล้วก็ไม่ต้องการที่จะพัฒนาแล้วไม่ต้องการที่จะไปต่อในมิติที่ห้านะคะคือเป็น เป็นจิตวิญญาณที่ต้องการที่จะ มี มีประสบการณ์อยู่ที่มิติที่สามคือต้องการต้องการเล่นอยู่ตรงนี้ เป็นกลุ่มพลังงานที่มีความหนาแน่นมากพอแล้วมันไม่มีใครที่ที่อยากจะไปมิติที่ห้าได้อีก แล้วก็กลุ่มคนที่ห้าเนี่ย มีการอ่า ascension นะคะคือหมายถึงว่าปัจเจกบุคคลเนี่ยสั่นสะเทือนมากพอแล้วก็ไปไปรวมกลุ่มพลังงานนะคะรวมกลุ่มพลังงานเป็นจิตวิญญาณ ที่สั่นสะเทือนสูงอะค่ะ มากพอนะคะ กลุ่มพลังงานสองกลุ่มเนี้ยค่ะจักรวาลน่ะจะมีกระบวนการในการแยกเหมือนแยกเซลล์อะค่ะคือคือการแยกเซลล์ออกเหมือนเป็นการแยกโลกออกสองสองโลกก็คือ อ่าเป็นโลกที่มันเป็นโลกใหม่โลกยุคทองใหม่สั่นสะเทือนมิติที่ห้าก็คือจะเป็นกลุ่มจิตวิญญาณกลุ่มพลังงานของกลุ่มนี้ที่สั่นสะเทือนสูงแล้วก็พลังงานโลกเก่าก็ใช้ชีวิตดำรงอยู่ในในการสั่นสะเทือนมิติที่สามต่อไปอันนี้มันเป็นการทำงานของของจักรวาลเลยนะคะมันเป็นมันเป็นการทำงานของธรรมชาตินะคะซึ่งครูไปศึกษามาก็เลยพยายามที่จะสรุปให้เข้าใจ ณตอนนี้ที่ที่ครูสามารถจะอธิบายได้จริงๆมันมันจะลึกกว่านี้แต่ว่าณตอนนี้ค่ะครูครูอธิบายได้แค่นี้ครูเข้าใจเข้าใจลึกซึ้งนะคะแต่ว่าการที่จะมาอธิบาย ออกมาให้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 คนเข้าใจแบบง่ายๆเนี่ยมันก็ต้องแบบค่อยๆค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆนะคะคือตอนเนี้ยครูสามารถสรุปได้ประมาณนี้นะคะก็คือมันจะมีมันจะมีการแบ่งแยกในลักษณะแบบนี้นี่คือทำไมนะคนคนที่ตื่นรู้ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกเลยนะคะทั้งชาวตะวันตกตะวันออกทั่วโลกที่ที่ตื่นรู้ก่อนแล้วรู้เรื่องราวเหล่านี้ ทุกคนเลยจะพูดบอกว่า ให้ manifest ให้สร้างสรรค์ โลกความเป็นจริงส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ให้สร้างเส้นไทม์ไลน์ของตัวเองที่ต้องการจะเป็นจะอยู่ในการสั่นสะเทือนสูงๆทำไมเขาถึงพูดสั้นๆง่ายๆแบบนี้เองแต่ว่าไม่ได้อธิบายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะคะเพราะว่าหน้าที่ของเราอะค่ะจริงๆแล้วเราสร้างแค่นี้แหละแล้วสิ่งอื่นนอกเหนือจากนี้ค่ะจักรวาลจะจัดสรรเองมันเป็นหน้าที่นะคะมันเป็นงานหลักของของจักรวาลที่ ทำงานอยู่แล้วนะคะทำงานอยู่แล้วเป็นกฎจักรวาลที่ทำงานอยู่แล้วหากว่าเราต้องการที่จะ ascension นะคะต้องการที่จะดำรงอยู่ในในในมิติที่สูงขึ้นที่ ที่เรารู้กันนั่นแหละมีความสะดวกสบายมี แต่ความรักความสามัคคีอะไรเงี้ยที่เราต้องการที่จะ อยู่ อยู่ในการดำรงอยู่ของจิตสำนึกในระดับ การสั่นสะเทือนความถี่ที่สูงที่เป็นมิติที่ห้าเนี่ยเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็คนมนุษยชาตินะคะในในโลกของเรานี่แหละ มีส่วนทุกคนนะคะมีส่วนสำคัญทั้งหมดเลยที่จะช่วยกันนะคะเป็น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 มวลเป็นมวลรวมเป็นกลุ่มก้อนพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเห็นภาพได้ชัดเจนมากๆเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะไปมิติที่ห้ามันไม่ใช่กลุ่มพลังงานทุกทุกทุกอ่าทุกทุกจิตวิญญาณที่จะไปมิติที่ห้าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ากลุ่มจิตวิญญาณนะคะมันก็มีกลุ่มทั้ง ทั้งกลุ่มจิตวิญญาณใหม่กลุ่มจิตวิญญาณเก่าแล้วก็กลุ่มกลุ่มจิตวิญญาณที่อ่าที่ advance ใช่ไหมคือเป็นเป็นกลุ่มที่เพิ่งเพิ่งจะมามีประสบการณ์ที่มิติที่สามนะคะก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปไหนอะไรเงี้ยมันเป็น soul plan ที่ที่มาเกิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกจิตวิญญาณจะได้ไปมันอยู่ที่ว่าเจตจำนงเสรีค่ะเจตจำนงเสรีของจิตวิญญาณดวงไหนที่ต้องการที่จะ ascension นะคะต้องการที่จะไปสู่มิติที่มันสูงขึ้นนะคะแล้วก็ไอตัวเจตจำนงเสรีเนี้ยมันจะทำงานได้นะคะก็ต่อเมื่อ จิตวิญญาณนั้นหรือว่าบุคคลนั้นพลังงานนั้นเนี่ย สั่นสะเทือนสูงนะคะอยู่ในการสั่นสะเทือนที่สูงถึงจะมีเจตจำนงเสรีอะค่ะที่จะมีอิสรภาพในการเลือกนะคะที่เราจะไม่ถูกควบคุมโดยโปรแกรม ที่มีผู้ควบคุมเราอยู่อะค่ะหากว่าเราสั่นสะเทือนต่ำเนี่ย ไอตัวเจตจำนงเสรีตัวนั้นอะคือเราจะไม่ได้มีอิสรภาพในการใช้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะทำไมถึงต้องนั่งสมาธิทำไมถึงต้องอ่า เหมือนขัด ขจัดอัตตาตัวตนเก่าต่างๆที่ออกมาให้ความรู้กันนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราจะต้องอ่า รู้ไว้นะคะว่าการอ่ากระบวนการในการแยกเนี่ยมันมันมันเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะเท่าที่ครูสามารถที่จะกลั่นกรองเอาความรู้แล้วก็อธิบายให้เราทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันได้นะคะ ถ้าหากว่าชอบวิดีโอแบบนี้นะก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรก็ติดต่อไปที่ ไลน์ แอดนะคะ แอทไซน์ ครูเอลิน่านะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ